รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนายปรีชาภูลทาจักร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเส้า ผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของผู้รับการประเมิน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนมีผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับทางด้านวิชาการ โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ การวางแผนพัฒนาตามมาตรฐานการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการกำหนดเป้าหมายวิสัยทัศน์ พันธกิจ ภายใต้การมีส่วนร่วมในการรับทราบของทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดทำการประเมินความต้องการความจำเป็นจากครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อหาความต้องการในการพัฒนานักเรียน พบว่า ชุมชนต้องการให้สถานศึกษานั้น เน้นพัฒนาทักษะทางด้านอาชีพ โดยเสริมทักษะดนตรีและกีฬา จึงเกิดเป็นประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่ทักษะหนึ่งวิชาการ หนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ การพัฒนาระบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ได้ส่งเสริมให้คณะครูนั้นพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้รูปแบบสมรรถนะ ที่เน้นกระบวนการ Active Learning โดยมีการอบรมสร้างความเข้าใจ และพัฒนาทักษะในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะให้กับคณะครู จึงเกิดเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ของครูรายบุคคล การนิเทศติดตาม และการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ใช้การดำเนินการนิเทศภายใน โดยทีมวิชาการของโรงเรียน เพื่อเสนอปัญหาและจุดที่ควรส่งเสริมพัฒนาของครูแต่ละบุคคล เพื่อป้อนข้อมูลย้อนกลับให้ครูพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของตนเอง ผลที่เกิดขึ้นด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการได้แก่ โรงเรียนมีหลักสูตรฐานสมรรถนะ และรางวัลด้านการบริหาร ได้แก่ รางวัลสถานศึกษาที่มีวิธีการปฏิบัติที่ดี Best Practice การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนบ้านสุขฤทัยจังหวัดเชียงใหม่ ได้ศึกษาดูงานของโรงเรียนด้านหลักสูตรฐานสมรรถนะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รางวัลด้านนักเรียน นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมรักภาษาไทย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ผลการแข่งขันนั้น นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารสถานศึกษาแบ่งการบริหารออกเป็นสี่ฝ่าย ตามโครงสร้างการบริหารขององค์กร โดยโรงเรียนได้จัดทำโครงการและมีผลการดำเนินงานดังนี้ โครงการโรงเรียนคุณธรรม น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ผลการดำเนินงานนั้น ได้รับรางวัลระดับประเทศ โรงเรียนผลงานคุณภาพดีเยี่ยมอันดับหนึ่ง ที่มีแนวปฏิบัติที่ดีเป็นเลิศ Best Practice จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการดำเนินงานนั้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ทั้งระดับสถานศึกษาและระดับชาติ ทั้งผล อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ส่งผลให้คุณภาพตามมาตรฐานด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา บรรลุเป้าหมายสูงกว่าที่กำหนด โรงเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันวิชาการในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสอง รายการ ผลการแข่งขันได้รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ หก รายการ เหรียญทอง สิบห้า รายการ เหรียญเงิน แปด รายการ เหรียญทองแดง สอง รายการ และเข้าร่วม หนึ่ง รายการ โครงการวันวิชาการได้มีการจัดแสดงผลงานครูและผลงานนักเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้รับทราบถึงผลการทำงานและประสิทธิภาพของการดำเนินงานของทางโรงเรียน กิจกรรมงานประจำปี โรงเรียนได้มีการจัดการแสดงของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกทางความสามารถ โครงการส่งเสริมเอกลักษณ์ของโรงเรียน และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และประเพณีที่สำคัญของท้องถิ่น โครงการพัฒนาทักษะกีฬาฟุตซอลเพื่อความเป็นเลิศสู่อาชีพ มีการส่งเสริมทักษะด้านกีฬาฟุตซอล เพื่อช่วยให้ร่างกายได้ขับเคลื่อนหลายส่วน จึงมีส่วนช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย และเสริมให้มีความแข็งแรง และการมีน้ำใจนักกีฬา โครงการศูนย์เพื่อการเรียนรู้ทักษะพัฒนาชีวิต สู่อาชีพเกษตรกรรม สวนพอเพียงเพื่อการเรียนรู้บ้านป่าเศร้า ทำให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะ สามารถสร้างงานและสร้างอาชีพให้แก่ตนเอง มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว มีกิจกรรมเยี่ยมบ้าน ครูประจำชั้นได้ทำการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย และได้สรุปรายงานให้ผู้บริหารทราบกิจกรรมคัดกรอง เอส ดี คิว ผ่านระบบสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่ School Health Hero โครงการพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมไว้ใสใส่ใจสุขภาพ เป็นกิจกรรมที่เสนอโครงการเพื่อขอรับงบประมาณจากเทศบาลสันปุเลย เพื่อเปิดให้โอกาสให้นักเรียนนั้นได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ฝึกให้นักเรียนได้คิดถึงปัญหาทางเพศ การแก้ไขและการป้องกันปัญหา ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามแผนพัฒนาคุณภาพจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนะแนวอาชีพเพื่อการศึกษาต่อ ทำให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ หรือ ปวช ร้อยละหนึ่งร้อย โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดภัยยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกัน อบรมและรณรงค์ต้านยาเสพติด เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงภัยยาเสพติด โครงการส่งเสริมพฤติกรรมและงานปกครอง ได้แก่ กิจกรรมพาน้องกลับมาเรียน ซึ่งผลการดำเนินการ โรงเรียนสามารถติดตามนำนักเรียนเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ร้อยละหนึ่งร้อย สอง ด้านการบริหารเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ในการบริหารโรงเรียนบ้านป่าเส้า ได้ดำเนินการภายใต้แนวคิดนวัตกรรมเรื่อง แนวทางการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โดยจัดทำเป็นรูปแบบการบริหารป่าเส้าโมเดล ภายใต้ทฤษฎีการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ซึ่งทำการสังเคราะห์กระบวนการจนได้องค์ประกอบดังต่อไปนี้ P การมีส่วนร่วม การให้ความสำคัญกับความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา ในด้านนโยบายและแผนการพัฒนาการศึกษา A การกระจายอำนาจทางด้านการบริหาร ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ และการกระจายอำนาจในการบริหารและการจัดการศึกษา ผ่านการปฏิบัติหน้าที่ตามโครงสร้างแต่ละฝ่าย S การบริหารตนเอง การกำหนดแนวปฏิบัติในการบริหารจัดการ ที่เปิดโอกาสให้บุคลากรเป็นผู้นำตามความเหมาะสมในสภาพของงาน A พัฒนาการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ภายใต้แนวคิดการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สู่ทักษะ หนึ่ง วิชาการ หนึ่ง ดนตรี หนึ่ง กีฬา หนึ่ง อาชีพ O การเปิดเผยการตรวจสอบและถ่วงดุล การจัดทำระบบการประกันคุณภาพสถานศึกษา ผลที่เกิดขึ้น มีรูปแบบการบริหารที่เป็นรูปธรรม เพื่อเป็นกรอบกำหนดทิศทางในการบริหารและพัฒนาการศึกษา สาม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผ่านโครงสร้างพัฒนาระบบงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาโรงเรียนบ้านป่าเส้า โดยมีผลการประเมินคุณภาพภายในทั้งสามมาตรฐาน จากผู้ทรงคุณวุฒิในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม รางวัลระดับชมเชย ไอ คิว เอ Award ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง จากระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านป่าเส้า ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายปรีชาภูลทาจักร ได้รับรางวัลเหรียญทอง นวัตกรรมด้านการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดกลาง เนื่องในงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมการศึกษา ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวิทยากรโครงการอบรมและแข่งขันฟุตซอล สถานศึกษาปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หนึ่งถึงหก สพปเชียงใหม่ครับ ครั้งที่หนึ่ง เข้ารับอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โรงเรียนบ้านป่าเส้า ได้รับรางวัลต้นแบบองค์กรดีศรีเชียงใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก รางวัลด้านครูผู้สอน นางเกษรคำฟู ได้รับรางวัลชนะเลิศพระพฤหัสบดี ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรางวัลครูสดุดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวจุฑาทิพย์แสงบุญ ได้รับรางวัลครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางวงเดือนจันอิน ได้รับรางวัลชนะเลิศการนำเสนอการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการขับเคลื่อนนโยบายภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ตามนโยบายเร่งด่วน สพฐ ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวศิริลักษณ์วงปัญญา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นวัตกรรมการพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ ทรี พี แอล เอส เพื่อส่งเสริมทักษะการอ่านออกเสียง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมทางการศึกษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายณัฐวุฒิ ดิชลอ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นวัตกรรมการพัฒนาทักษะการแต่งประโยคสำหรับนักเรียนออทิสติก โดยใช้กิจกรรม Ball Model ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของนายปรีชาภูลทาจักร เรื่องการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่ทักษะหนึ่งวิชาการ หนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา หนึ่งอาชีพ ของโรงเรียนบ้านป่าเศร้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีการประเมินโครงการอยู่ในระดับดีเยี่ยม นักเรียนมีคุณลักษณะและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือ นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง มีทักษะด้านความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม บรรลุเป้าหมายไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ มีผลการประเมินตนเองในระดับสี่